สวัสดีค่ะพี่น้องค่ะ มื้อนี้กายลูกอีสานกับพาพี่น้องมาสวนเนาะค่ะ มาสวนคือเก่าค่ะได้เวลาเก่าค่ะ มาสวนค่ะ มาค่ะมาเก็บผักค่ะ มาคือเก่าค่ะ เวลาเก่าค่ะ คนผู้เก่าค่ะ หาอยู่หากินเนาะค่ะ พี่น้องค่ะ ตื่นเช้าขึ้นมา บ่มีธุระ <laughs> ทำมาหากินล่ะค่ะ พี่น้อง คิดว่าสิออกมา สวนค่ะ มาเห็นผักชะอมเนาะค่ะ สิมาเก็บผักชะอมไหมค่ะ พี่น้อง ค่ะก้อนสิเก็บผักชะอมค่ะ กะ ยายกายกับฝากในเด้อค่ะ ฝาก ฝากช่อง ยายกายลูกอีสาน ค่ะ ฝากกดติดตาม กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดระฆังให้ ยายกายลูกอีสานในเด้อค่ะ เพื่อสิบ่ได้ พลาดคลิปต่อไปนะคะ ค่ะ ไปเบิ่งกันเลยค่ะ เก็บผักชะอมค่ะ โอ้โหเบิ่งเบิ่งเบิ่ง <laughs> เบิ่ง ไอ้สาม <laughs> พะนอนี่ สามพะนอนี่ ตามมาอีกแล้ว ค่ะ หยอกกันไล่กันอยู่นี่ล่ะข้าง ข้างยายกายนี่ล่ะ อ่ะ เก็บค่ะ เก็บผักชะอมเลยค่ะผักชะอมกำลังสิ ขึ้นมาใหม่ๆงามๆค่ะ เก็บค่ะพี่น้องจ๋า อยู่บ้านก็อยู่ ไป พอถึงเวลาแล้วค่ะ ออกมาคือเก่าล่ะค่ะยายกาย มาสวนมาหน้ามาสวนอยู่นี่ล่ะค่ะ บ่ไปไสบ่พ้นดอก ไปไสบ่พ้นสวนพ้นไร่พ้นนาดอกค่ะ อันมันก็ ตัดกิ่งไว้แล้วล่ะ แต่ว่า ฝนบ่ตกเนาะค่ะฝนบ่ตกมันแล้ง ก็เลยเป็น ยอดบ่ค่อยงามปานใดแต่ว่าก็หลายค่ะหลาย หลายหลายจ้ะพี่น้อง เก็บ ผักขานี่ไปใส่ไอ้ ได้หลายอย่างเลยค่ะ ใส่ แกงหน่อไม้ใส่ แกงขี้เหล็ก แกง ไข่มดแดงพี่น้องโอ้ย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  เก็บผักชะอมยามใดก็ได้แผลเด้ แกงไข่มดแดง จ้ะ ใส่แกงอีหลอกค่ะ แกง อีหลอกก็ได้ค่ะ หลายอยู่ค่ะ มาเก็บนำกันจ้ะ โอ้มาหน้าตัวนี่สองคนนี่ น้องสาว น้องสาว มาค่ะ มาเก็บนำกันค่ะ นี่ล่ะค่ะ ชีวิตยายกายกะ ตื่นขึ้นมา ตื่นเช้าขึ้นมาค่ะ หาอยู่หากินจั่งซี้ล่ะค่ะ ช่วง นี้ก็อยู่ในระหว่าง กักเนื้อกักตัวอยู่คือเก่าเนาะค่ะ กักตัวบ่ได้ออกไป ข้างนอกบ่ได้ไปเที่ยวบ่ได้ไปไสมาไส มากะมา สวน โอ้ย อันนี้อยู่ไกล โอ้ยโอ้ยโอ้ย ปิดออกมาอันย่างบักใหญ่เลย เดี๋ยวยายกายสิเอามีดตัดเอา หอดยาวคักโพด มาสวนมานั่งค่ะ มาหาอยู่หากินค่ะ อยู่ในสวนในนานี่ของเจ้าของนี่แหละค่ะ สวน ตัวเองนาตัวเองนี่แหละค่ะ เฮ็ดไว้ปลูกไว้แล้วค่ะ ผักก็ปลูกไว้เอง บักพริกบักเขือก็ปลูกไว้เนาะค่ะ มาค่ะ มาเก็บนำกันเด้อจ้ะพี่น้องจ้า อุ้ย ก็เป็นหนามเนาะ ใส่ประโยชน์ได้หลายอย่างค่ะผักขา ผักชะอมเนี่ย ลวกจิ้มน้ำพริกก็ได้ค่ะ แล้วก็ กิน กินสดก็ได้ค่ะ กินสดสด กับส้มตำกับ ป่นกับแจ่ว ค่ะ กินได้ค่ะ อื้อ ค่ะ งามอยู่ ฝนบ่ค่อยตกใส่ ก็มียอดอยู่ค่ะ หลายอยู่ ใส่ตะกร้านี่ละเอาตะกร้ามาแล้ว จ้ะใส่นี่เลยค่ะ เก็บค่ะ เก็บไปเรื่อยๆพี่น้องจ๋า โอ้ย มดแดงกะ มีหอดอยู่ต้นผักชะอมเนาะ ว่ามันมีแต่อยู่ต้นบักม่วง ต้นชะอมก็มี ดูค่ะ แตกยอด หามีฝนตกใส่นี่สิ ยอดมางามเลยเด้ค่ะพี่น้อง คืนนี่ก็ตกแน่ตกหน่อยๆตกว่าหลาย แป๊บเดียวก็ไปแล้ว ตกแป๊บเดียวเองคืนนี่ ใส่ตะกร้าเนี่ยค่ะ เก็บต้นไม้ไปเรื่อยๆค่ะ เก็บไปเรื่อยๆเลย มันหลายเด้ค่ะ มันหลายอยู่ เก็บนำกันเด้อพี่น้องจ๋า ผักขา ผักชะอม บ้านเฮาภาษา บ้านเฮากะ เอิ้น ผักขานั่นล่ะค่ะ ยายกายใส่ชื่อผัก <laughs> ผักชื่อม่วน ผักขาไหมค่ะ เอิ้นผักชื่อม่วน อืม เอามีดตัดเอา อันใดขึ้นมาแก่ๆ ไปตัดใหม่อีก เก็บไปเรื่อยๆค่ะ เก็บไปนำต้นไม้ไปเรื่อยๆค่ะ เก็บออกให้มันหมดไปเป็นต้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 นไป เดี๋ยวเวลาขึ้นมันก็สิได้ขึ้นพร้อมกัน ขึ้นใหม่ แตกขึ้นพร้อมกันคือเก่า เป็นรุ่นรุ่นไหมค่ะ เก็บออกมาใบแก่แก่ติดออกมานำก็มี เก็บมือเดียว เดี๋ยว ตอนไป นั่นก็สิไปเลือกเอาไม้อีกเนาะค่ะ ไปเลือกตัด ออก ออกเอาไม้ก็ได้ บ่ยากจักเม็ด ถ้าเก็บได้แล้ว ตะกร้า ตะกร้า ใส่ลงไปในตะกร้า ก็มีแดดคือเก่าล่ะค่ะพี่น้องฝนบ่ตก เริ่มมีแดดค่ะ มดแดงก็ กัดดีดีดอก ที่ต้นผักขาก็มีมดแดง ตื่นเช้ามาก็มาหาอยู่หากิน ทำมาหากินเนาะค่ะ ชีวิตคนเฮาก็ได้ สู้ไปจั่งซี้ล่ะค่ะ สู้สู้จั่งซี้ล่ะค่ะ ชีวิตบ้านนอก เฮาใช้ชีวิตแบบบ้านนอกเนาะค่ะ ทำมาหากินเก็บอิหยังก็เพิ่นว่า เก็บผักหักฟืน พี่น้องจ๋า เก็บผักหักฟืน ใส่ตะกร้าเลยค่ะ ตะกร้า เก็บไปเรื่อยๆค่ะพี่น้อง หลายอยู่เด้ค่ะ หลายอยู่ เป็นแถวยาวเลยค่ะ พูดละค่ะ ยาวไปพูดละพูด อันอยู่ไกลๆก็เอา ยังยื่นมือว่าถึงอยู่ว่าสิ นึกว่ามันตัดออกไปไอ้นี่แล้ว ว่ามันตัดออกไปต่ำๆแล้ว มันยังไกลอยู่ ยังไกลอยู่คือเก่าค่ะ โอ้ย มันแดง มันแดง อย่ามากัดข่อยเถอะ อยู่คนละทีบละทางโลด คนละค่ะ มันอยู่ในในอยู่ไกลๆ มันต้องลงไปเก็บ ข้างในในสวน พุ่นล่ะค่ะ ลงไปข้างล่างพุ่นพุ่น เดี๋ยวเก็บบริเวณบริเวณข้างบนก่อน บริเวณบนบริวาร <laughs> เก็บ เก็บบริเวณข้างบนก่อน มันเก็บบริวาร อืม มดแดง จักว่ามาแต่ไสเด้ คือบ่เหลียวหาก็บ่เห็นมีรังเด้มดแดง แต่ว่ามาไต่แขน ไต่ไปไต่มาก็กัดจ่อย กัดหม้องใดก็บ่กัดเด้ กัดตานี่ล่ะ กัดตาบับโลด รู้จักรู้จัก หม้องกัด เดี๋ยวไอ้ลงไปเก็บข้างล่าง เก็บสายข้างบนไปก่อนค่ะ ยับมาต้นนี้ ยับมาต้นนี้ แต่ว่าต้องเก็บออก หัน มันเป็นเก็บมือเดียวเนาะค่ะพี่น้องจ้ะ มันก็สิติดใบแก่ๆออกมานำก็มีบางครั้ง แล้วยายกายสิไปอั่น ตัดออกไม่อีกนี่ <laughs> จั่งซี้ค่ะ จะไปเลือกออกไม่อีกเนาะค่ะ เลือกเอาก็ได้ บ่ยากบ่ซ่า บ่ยากบ่ซ่าเลยว่าแต่เก็บได้แล้ว เลือกบ่ยากจักเม็ด เลือกบ่ยากจักหน่อย ขอให้เก็บได้ แกง แกง แกงเห็ดก็ใส่ได้เลยค่ะ แกงเห็ด เฮ็ดน้ำยานางขึ้น เฮ็ดน้ำยานางใส่ แล้วก็ใส่ผักขา โอ้ย สุดยอดพี่น้องจ๋า ใบแก่ๆติดออกมาบักหลายเลย โอ้ย ติดหลายหลายใบแก่ ตะกร้าอยู่ใสตะกร้า <laughs> ติดใบแค่เยอะแยะเลยพี่น้อง ค่ะ งามหลาย งามแห้งค่ะ นี่ก็ได้หลายแล้วค่ะ คิดว่าสิพอแล้วค่ะ คิดว่าสิพอแล้วเดี๋ยว มื้ออื่นยายกายสิมาเก็บอีกค่ะ โอกาสหน้าเจอกันใหม่เด้อค่ะพี่น้องจ๋า